สวัสดีนะคะ เรามาเจอเจอกันนะคะ อีกหนึ่งรอบแล้วค่ะ อีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ รอบที่แล้วนะคะ อี พี ที่แล้วพี่บีนำเสนอกางเกงงานผ้าปาเต๊ะนะคะ ตัวนั้นได้ถึง สี่สิบ สี่สิบสอง แต่ตัวนี้นะคะไม่เกินนะคะคุณขา สามสิบแปด ค่ะสำหรับนะคะรุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าปาเต๊ะเหมือนกันงานผ้าเนื้อนุ่มๆ งานผ้าเนื้อนะคะ ชิวๆใส่สบายๆ รุ่นนี้จะมีกระเป๋าทั้งซ้ายและขวาค่ะ จะมีนะคะกระเป๋านะคะทั้งซ้ายและขวานะคะ พร้อมทั้งปลายขานะคะ คุณขาจะเป็นนะคะสม็อกค่ะนะคะ อยู่ข้อเท้าเลยนะคะ ความยาวตัวนี้ สามสิบเก้า ค่ะ คุณขา ความยาวตัวนี้ สามสิบเก้า ทวนย้ำเอว ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด นะคะ สะโพกนะคะขอไม่เกินนะคะ สี่สิบหก ค่ะ สะโพกนะคะคุณลูกค้าขา ส่วนนะคะความยาว สามสิบเก้า นิ้วกับราคาตามนี้เลยค่ะ อี พี ตามนี้เลยนะคะ คุณขาชื่นชอบนะคะ ตัวไหน อี พี อะไรอ่าตัวไหนสีอะไร แจ้งมาได้นะจ๊ะคุณขากับงานผ้าปาเต๊ะเป็นทรงกางเกงค่ะนะคะ เป็นกางเกงขาจำนะคะ คุณขาสีแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพี่บีเรียกนะคะ คุณขาสีเหลืองค่ะ ใครชื่นชอบนะคะลวดลายดีไซน์ตัวนี้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตามมาด้วยตัวนี้เป็นนะคะสีดำค่ะ เห็นไหมคะ เก๋ๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่บีใส่นะคะ สีดำตัวนี้อยู่นะคะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้พี่บีเรียกนะคะ สีไพล นะคะ มันออกเหลืองไพลนะคะ เรามีเหลืองแล้วพี่บีเลยเรียกตัวนี้ว่านะคะไพลค่ะคุณขา ต่อด้วยค่ะ ตัวนี้เราเรียกกันว่านะคะ สีกลม ตัวนี้นะคะเรียกกลมค่ะ ส่วนตัวนี้พี่บีเรียกเป็นน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เรียกน้ำเงินนะคะ คุณขาตามมาด้วยจ้า ตัวนี้เราเรียกแดงค่ะ สีแดงนะคะและนะคะ สีสุดท้ายนะคะ คุณคือสีฟ้า นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะหกสีด้วยกัน คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสีไหนสีอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะกับนะคะ กางเกงรุ่นนี้ ทวนย้ำนะคะ เอวตัวนี้นะคะ ยี่สิบหก ไม่เกินนะคะ สามสิบแปด ค่ะ ไม่เกินนะคะ คุณขา สามสิบแปด นะคะคุณ ส่วนสะโพกไม่เกินนะคะ สี่สิบหก ค่ะ สะโพกนะคะ กระเป๋านะคะ ซ้ายขวาค่ะ ความยาวนะคะคุณ สามสิบเก้า คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบงานลายผ้าปาเต๊ะตัวนี้ แจ้งสีมาได้เลยนะคะ รหัสคือตรงนี้ค่ะ นะคะ อี พี ยี่สิบแปด นะคะ แจ้งแอดมินเบอร์โทรตรงนี้ และนะคะ Line แอดอยู่ตรงนี้นะคะ คุณขา คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ว่าชื่นชอบงานผ้าตัวไหน อยากให้คุณได้กางเกงรุ่นนี้ไปลองใส่ดูนะคะ หนึ่ ร้อยแปดสิบห้า บาทแล้วคุณจะชื่นชอบยิ่งซักยิ่งนิ่มกับงานผ้าลายผ้าปาเต๊ะตัวนี้นะคะแจ้งเลยว่ายิ่งซักยิ่งนิ่มค่ะคุณจะใส่นะคะชิลใส่สบายค่ะคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะคุณขารีบมาจับจองกันไวๆเลยนะคะ อี พี ยี่สิบแปด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกลับขอบคุณนะคะคุณในทุกๆนะคะคุณขาคอมเมนต์ที่มีเข้ามาให้กันในทุกๆการสั่งซื้อค่ะแล้วเรามาเจอเจอกันนะคะในนะคะ อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้กันด้วยนะคะคุณสวัสดีค่ะ